กฎแปลกๆ เมื่อคุณต้องเป็นพนักงานในร้านขนมปังเก่าหลังเที่ยงคืน คุณจะทำอย่างไรเมื่อคุณต้องเอาตัวรอดจากลูกค้ามนุษย์หมาป่าสุดสยอง กฎข้อที่ หนึ่ง หลังตีหนึ่งให้คุณสวมชุดพนักงานสีแดงที่ร้านเตรียมไว้ให้ เพราะจะมีลูกค้าหมาป่าในร่างมนุษย์ธรรมดาพวกเขาจะไม่สนใจคุณให้คุณทำงานตามปกติ กฎข้อที่ สอง หากคุณพบลูกค้าในร่างมนุษย์ให้เสิร์ฟขนมปังไส้เนื้อให้มัน เพราะมันจะไม่กลายร่างและจะไม่ติดตามคุณ กฎข้อที่ สาม อย่าให้ลูกค้าเห็นขนมปังที่ทำจากผลไม้สีแดง เพราะจะทำให้พวกมันเริ่มกลายร่างหากโดนล่าให้คุณหลบในตู้เก็บของร้านทันที กฎข้อที่ สี่ หากเจอลูกค้าหลังตีสองให้เขาเข้ามาได้ เพราะในเวลานั้นลูกค้าทุกคนจะกลายเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่ให้คุณสังเกตลูกค้าจนกว่าจะถึงเวลาตีสาม กฎข้อที่ ห้า เมื่อถึงเวลาหลังตีสามให้คุณรีบปิดไฟรูปดวงจันทร์หน้าร้านให้เร็วที่สุด เพราะแสงจากดวงจันทร์ในตอนตีสามอาจทำให้พวกมันกลายร่างและมันจะออกตามล่าคุณ ให้คุณรีบหลบในห้องเก็บขนมปังหลังร้านจนกว่าจะครบหนึ่งชั่วโมงก่อนเลิกงาน